สี่ทุ่มสามสิบเอ็ดนาทีนะครับ ข่าวเชลซีกลับมา <laughs> ข่าวขอไปข่าวเชลซีกับพี่เบียร์นะ ก็กลับมาพบกับน้องๆอีกครั้งหนึ่งในคืนวันศุกร์ที่ สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ นี่ก็ผ่านไปครึ่งเดือนของพฤษภาคมแล้วนะครับ วันนี้เราก็มาอัปเดตข่าวเชลซีกันเหมือนเดิมอย่างเช่นทุกวันเป็นประจำทุกคืนวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ แต่พี่เบียร์ติดภารกิจต่างจังหวัดแล้วก็รีบกลับมาพร้อมทั้งได้ปรับปรุงระบบเสียง วันนี้คิดว่าเสียงน่าจะไม่มีปัญหาแล้วนะครับ ก็ทักทายน้องๆทุกคนด้วยความรักและคิดถึงเหมือนเดิมนะครับ โอเค ก็มาอัปเดตข่าวเชลซีกัน ก่อนอื่นเราไปที่ข่าวประจำอย่างโควิด สิบเก้า นะครับ ไปอัปเดตสถานการณ์รอบโลกกันนิดนึงนะครับ โอเค ก็ตอนนี้สถานการณ์ผู้ติดเชื้อโควิดในประเทศไทยเนี่ยครับ มีผู้ติดเชื้อทั้งสิ้น สามพันยี่สิบห้า คนนะครับ แล้วก็มีผู้เสียชีวิต ห้าสิบหก คน วันนี้ไม่มีผู้เสียชีวิตเพิ่มเติมนะครับ ก็ถือว่าสถานการณ์ในบ้านเราค่อนข้างดี แล้วก็ยังทรงอยู่เรื่อยๆนะครับ แต่ว่าสถานการณ์ทั่วโลกก็ยังมีผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ วันนี้มีผู้ติดเชื้อ สี่แสนสี่ อ่า สี่ล้านสี่แสนสี่หมื่นสี่พัน กว่าคนเนี่ย ก็เกือบจะ สี่ สี่ล้านห้าแสนคนแล้วนะครับ แล้วก็มีผู้เสียชีวิตไปแล้วถึง สามแสน กว่าคนด้วยกัน ก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกประเทศนะครับผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปด้วยกันเร็วๆนะครับ ส่วนในสหราชอาณาจักรนะครับ วันนี้ก็มีการติดเชื้อเพิ่มขึ้น แต่ว่าอย่างเบาบางลงนะครับ ที่ สองแสนสามหมื่นสามพัน คนนะครับ ก็ถือว่าติดเชื้อเยอะมากนะในยุโรป แล้วก็มีผู้เสียชีวิตไปแล้วถึง สามหมื่นสามพัน คนนะครับ พี่เบียร์ก็ต้องขอแสดงความเสียใจด้วยนะ เราไปที่ข่าวแรกกับฮาคิมซิเย็คนะครับ แข้งป้ายแดงที่กำลังจะย้ายมาเชลซีในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับ ก็มีคลิปวิดีโอที่อัปโหลดโดย channel อย่างเป็นทางการของ อาแย็กซ์ นะครับ ว่าถึงการ พิธีอำลาในโรงละครเธียเตอร์ ทุชชินสกี้นะครับถ้าอ่านชื่อผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับโดยอาแจกนั้นก็จัดทำวิดีโอ อำลาให้ซิเย็คนะครับให้เขาเข้าไปนั่งชมแล้วก็ประมวลภาพต่างๆเนื่องจากว่าแผนเดิมเนี่ยซิเย็คนะครับได้เซ็นสัญญาล่วงหน้ากับเชลซีแต่ว่าตั้งใจก็ว่าจะเล่นให้จบฤดูกาลนะครับแล้วก็จะมีพิธีอำลามีอะไรต่างๆนะครับแต่ว่าด้วยสถานการณ์โควิด สิบเก้า ทำให้ลีกของเนเธอร์แลนด์เนี่ยตัดจบแล้วก็ปิดฤดูกาลไปเรียบร้อยแล้วทำให้เขาจะไม่ได้เล่นในสนามอาแจกอีกนะครับแล้วก็จะไม่ได้มีพิธีอำลาอะไรอย่างเป็นทางการด้วยเพราะนั้นทางสโมสรก็เลยทำคลิปวิดีโอให้แล้วก็ให้เขาไปชม ในโรงภาพยนตร์พร้อมนั่งสัมภาษณ์นี่คือวิดีโอบางส่วน นะครับ เดี๋ยว น้องๆก็ลองเข้าไปดูกันที่ YouTube Channel ของอันนี้ละกันนี่
Tuurlijk, je weet natuurlijk altijd voor je.
เอ เอฟซี อาแจก นะครับ ก็นอกจากจะมี วิดีโอประมวลภาพการ เล่นของเขา
Ze neemt natuurlijk vaak de woorden die je moeder tegen je zegt.
ให้กับอาแจก นะครับ ตลอดช่วงระยะเวลาค้าแข้งที่ผ่านมาแล้วนะครับก็ยังมีคลิปเป็นช่วงๆที่เป็นคลิปของ เพื่อนร่วมทีมของเขาครับมาพูดขอบคุณมาพูดชื่นชมอะไรต่างๆแต่จบท้ายด้วย
Een trotse vrouw.
คลิปของแม่ของเขานะครับที่มาพูด ให้กำลังใจ แล้วก็ อวยพรให้ลูกชายโชคดีในลอนดอนนะครับถึงกับน้ำตาแตก กันเลยทีเดียวนะครับ
قلنا ليك
ฮาคิมซีเย็กนะครับก็
انت غتمشي للندن
แข้งใหม่ป้ายแดงของเราของเชล
وتكون تما تلعب مزيان.
ซี เราก็จะได้เจอเขาเร็วๆนี้นะครับพี่เบียร์ก็ขอปิดไว้ก่อนเดี๋ยวน้องๆเข้าไปชมที่ YouTube Channel ของอาแจกได้เลยนะครับ เราจะมากันที่ บทความของน้องลูกแก้วแอดมินของเราวันนี้นะครับแต่ก่อนที่จะไปที่บทความ ขออภัยเราไปดูข่าวสั้นๆก่อนแล้วกันนะครับ โดยบุนเดสลีกาเนี่ยจะกลับมาเตะกันในคืนวันเสาร์นี้แล้วนะครับแต่ว่า โยคิมเลิฟนะครับพ่อรูปหล่อคนนี้ไม่ได้รับอนุญาตให้เข้าไปชมในสนามนะครับต้อง video conference นะครับ ดูจากวิดีโอแล้วก็สั่งการมาอีกทีหนึ่งเพราะว่า ทางบุนเดสลีกาเนี่ยก็จะจำกัดแฟนบอลที่จะเข้าชมในสนามนั่นเองนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ติดตามชมกันได้นะครับคู่แรกจะเป็นการแข่งขันระหว่างดอร์ทมุนด์กับชาลเก้นะครับเวลา สองทุ่มครึ่งแล้วก็จะถ่ายทอดสดทางช่อง พี พี ที วี เอช ดี ด้วยนะครับพี่เบียร์ก็รอชมอยู่ฟุตบอลคู่แรกที่จะกลับมาเตะเป็นบุนเดสลีกาเยอรมันนั่นเองนะครับส่วนมาทางฝากฝั่งพรีเมียร์ลีกนะครับมูริญโญ่ก็ออกมาแถลงว่าไม่ได้เป็นคนที่เสนอไอเดียที่จะให้ delay นะครับโดยพรีเมียร์ลีกเนี่ยมี plan ที่จะกลับมาให้มีการแข่งขันกันอีกครั้งหนึ่งในวันที่ สิบสอง มิถุนายน แล้วก็มีข่าวออกมาก่อนหน้านี้ว่ามูริญโญ่เสนอไอเดียว่าเอ้ยเลื่อนไปอีกสักอาทิตย์หนึ่งสินะครับเป็นวันที่ สิบเก้า มิถุนายนนะครับแต่มูริญโญ่ก็ออกมาปฏิเสธเรื่องนี้โดยบอกว่าเขาสนับสนุนให้เตะกันวันที่ สิบสอง มิถุนายนนั่นแหละนะครับไม่มีความคิดที่จะเสนอให้ delay อะไรออกไปแล้วก็เขารู้สึกพอใจในสภาพทีมแล้วก็ลูกทีมที่รักษาความฟิตได้ดีด้วยนะครับเพราะนั้นถ้ารัฐบาลอังกฤษอนุญาตให้ซ้อมกันเป็นกลุ่มเล็กๆซ้อมได้เมื่อไหร่เนี่ยก็พร้อมที่จะให้ลูกทีมเนี่ยลงซ้อมและเตรียมทำการแข่งขันโดยไม่ต้อง delay ออกไปนั่นเองนะครับ โอเค ก็มาถึงบทความที่อยากจะนำเสนอวันนี้นะครับ โดยน้องลูกแก้ว เดี๋ยวพี่เบียร์ก็จะขออนุญาตอ่านให้ฟังเลยนะครับสำหรับน้องๆที่ยังไม่ได้อ่านนะ โอเค นี่คือ ห้า สิ่งที่เปียนิชให้เชลซีได้ แต่จอร์จินโญ่ให้ไม่ได้นะครับ จากข่าวที่มีเมื่อวานนี้ว่าซารี่เนี่ยนายใหญ่ของมาลายูเวนตุสอยากได้จอร์จินโญ่กลับมาร่วมงานด้วย จึงเสนอแลกตัวกับเปียนิชนะครับ หนึ่ง ไปที่เรื่องแรกเลย ความฉลาดการทำประตูนะครับ ผู้เล่นกองกลางมีความสำคัญต่อความสำเร็จของทีมนะครับ กองเต้ จอร์จินโญ่ และโควาซิชล้วนเป็นกองกลางที่มีคุณภาพ แต่สิ่งที่เชลซียังขาดอยู่เนี่ยก็คือการทำประตูจากแดนกลางนะครับ แม้ว่าเมสันเมาท์ได้พิสูจน์ได้เห็นแล้วว่าเขาสามารถทำประตูได้ แต่ยังไม่เพียงพอนะครับ เปียนิชเนี่ยยิงไปแล้ว เจ็ดสิบสาม ประตูจาก ห้าร้อยสิบเอ็ด นัดนะครับ รวมทุกทีม ในอิตาลีเนี่ยเมื่อเทียบกับจอร์จินโญ่ยิงไป ยี่สิบหก ประตูจาก สามร้อยห้าสิบ นัดนะ ซึ่งเปียนิชก็จะเพิ่มมิติให้กับกองกลางของเชลซีนั่นเองนะครับ เรื่องที่สองนะครับ support ทีม แต่ละสโมสรแต่เป็นคนละสไตล์กับจอร์จินโญ่นะครับ โดยเปียนิชในอิตาลีทำไป หนึ่งร้อยสาม แอสซิสต์จาก ห้าร้อยสิบเอ็ด นัดนะครับ ส่วนจอร์จินโญ่เนี่ยทำได้แค่ ยี่สิบสี่ แอสซิสต์จาก สามร้อยห้าสิบ นัด ทั้งคู่เป็นผู้เล่นที่จ่ายบอลให้เพื่อนร่วมทีม แต่ว่าดูเหมือนว่าอัตราความแม่นยำในการส่งบอลของเปียนิชเนี่ยจะมากกว่าในขณะที่จอร์จินโญ่ค่อยๆถดถอยลงนะครับ เรื่องที่สามก็เป็นเรื่องของประสบการณ์นะครับ แม้ว่าเปียนิชจะอายุ สามสิบ ปีแล้ว แต่เขาก็ได้แชมป์กับยูเวนตุสมา สาม ฤดูกาลแล้วนะครับ ในขณะที่จอร์จินโญ่อายุ ยี่สิบแปด ปี ยังไม่เคยได้แชมป์ลีกกับเชลซี เขาได้แค่แชมป์ยูโรป้าเท่านั้นนะฮะ เรื่องที่สี่ครับ ยิงฟรีคิกได้ จากสถิติเดือนธันวาคมปี สองพันสิบแปด นะครับ เขาได้รับการยอมรับว่าเป็นหนึ่งในนักเตะที่ยิงฟรีคิกได้แม่นยำเป็นรองจากลีโอเนลเมสซี่นะครับ ในช่วง ห้า ฤดูกาลที่ผ่านมานะครับ โดยเปียนิชเนี่ยทำได้ สิบเก้า ประตู ส่วนจอร์จินโญ่ทำได้ สอง ประตูนะครับ เรื่องที่ห้านะครับ สภาพร่างกาย แม้ว่าเปียนิชจะไม่ได้ตัวใหญ่มาก แต่ลักษณะทางกายภาพของชาวบอสเนียเนี่ยดีกว่าแน่นอน ขณะที่จอร์จินโญ่มักจะถูกวิจารณ์ว่าเสียบอลง่ายเกินไปนะครับ มันคงยากสำหรับชาวอิตาเลียนต่อการเล่นฟุตบอลในอังกฤษนะครับ ปลอ ปัจจัยสำคัญคือซารี่เนี่ยอยากได้จอร์จินโญ่กลับไปมากกว่านะครับ จอร์จินโญ่ยังสามารถพัฒนากับเชลซีได้อีก ยิงจุดโทษดีที่สุดในทีมปัจจุบัน เปียนิชเนี่ยอายุ สามสิบ ปีแล้ว เชลซีไม่น่าเอามา แต่ยิงฟรีคิกดีจริงๆนะครับ ในเกมก็แม่นนะฮะ อันนี้เป็นความเห็นของแอดมินลูกแก้ว เดอะบลูส์นะครับ ก็หนึ่งก็คือพี่เบียร์ก็ต้องขอขอบคุณน้องลูกแก้วด้วยนะ ที่เขียนบทความให้แฟนเชลซีได้อ่านกันแล้ว แล้วก็ขอประชาสัมพันธ์ไปยังแฟนเชลซีที่ติดตามเพจแล้วก็เข้ามาอ่านนะครับ สามารถคอมเมนต์แล้วก็แสดงความคิดเห็นได้ในเพจเลยนะครับ ขอบคุณแฟนบอลเชลซี แฟนเพจ และแอดมินน้องลูกแก้วด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนเลย แล้วก็ สวัสดีทักทายในคอมเมนต์ไลฟ์พี่เบียร์มองไม่เห็นอีกแล้วนะครับ โอเคน้องลูกแก้วบอกว่าไม่เป็นไรขอบคุณมากพี่เบียร์ก็ต้องขอขอบคุณด้วยนะครับที่ ได้เอา บทความของน้องลูกแก้วมาอ่านให้ฟังนะครับ แล้วก็ ใครพอดีตั้งไอตัวคอมเมนต์ ของอันนี้เล็กไปนิดนึงนะไหนพี่เบียร์ลองปรับตรงนี้เลยได้ไหม มองไม่เห็นคอมเมนต์นะ
แป๊บนึงนะจ๊ะ
ไม่เป็นไรพี่เบียร์จะปรับใน ในนี้ ในหน้าไลฟ์เนี่ยฮะได้ไหมเนี่ย ปรับไม่ได้มองไม่เห็นขอคอมเมนต์มาทักทายหน่อยนะครับผู้ช่วยแอดมิน โอเค ก็วันนี้ครับสวัสดีทักทายน้องกิษณัทด้วยนะครับ London is Blue ครับผมสวัสดีน้องลูกแก้วนะครับสวัสดีพี่จอยฟรีดอมด้วยนะครับขอบคุณที่เข้ามาติดตามนะครับแล้วก็คุณดอนซันต้าบอกว่าอยากได้ดิบาล่ามากกว่านะครับ โอเค ก็ขอบคุณที่แสดงความคิดเห็นนะครับแล้วก็ขอบคุณที่ติดตามชม รายการข่าวเชลซีกับพี่เบียร์ด้วยนะครับ ข่าวเชลซีกับพี่เบียร์จะกลับมาพบกันใหม่ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับเวลาประมาณสามทุ่มตรงวันนี้มาดึกนิดหน่อยเพราะกลับบ้านดึกและเซตระบบเสียงระบบอะไรคิดว่าน่าจะไม่มีปัญหาแล้วเกี่ยวกับเรื่องระบบเสียง ไงจ๊ะเล่นแมว <laughs> แล้วก็วันนี้ไม่มีแฟรงกี้มากวนด้วยนะ อ่าถ้าเกิดติดขัดขัดข้องอะไรยังไงก็ขอขอขออภัยด้วยนะครับแล้วก็ฝากแนะนำไว้ที่คอมเมนต์หรือว่า อ่าคอมเมนต์ตอนไลฟ์สดหรือว่าคอมเมนต์ใต้อ่าคลิปนี้ด้วยแล้วกันนะครับ สวัสดีน้องมาร์คเมเทโอการ์เด้นนะครับพี่ครับถามหน่อยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมีโอกาสกลับมาเตะขนาดไหน ถ้าถามพี่เบียร์นะครับสำหรับยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเนี่ย คิดว่าไม่น่าจะมาเตะได้แล้วในฤดูกาลนี้ถึงแม้ว่าจะมีลีกอย่างสเปนนะครับอิตาลีแล้วก็อังกฤษอังกฤษนี่ยังนะเป็นเยอรมันนะครับ พยายามที่จะกลับมาเตะแต่ว่า หลายๆลีกต้องอย่าลืมว่ายูฟ่าแชมเปี้ยนลีกก็มีทีมจากลีกอื่นๆด้วยนอกจากลีกหลักๆเช่นนี้นะครับนอกจากสเปนอิตาลี เยอรมันแล้วก็อังกฤษซึ่งอังกฤษเนี่ยยัง ห้าสิบห้าสิบ อยู่ว่าจะกลับมาเตะได้ไหมนะครับทางยูฟ่าน่าต้องดูอีกทีว่าทีมทั้งหมดเนี่ยสามารถกลับมาเตะได้ไหมนะเพราะว่าในแต่ละประเทศเนี่ย ก็มันมีเหตุการณ์ต่างกันนะครับอย่างในเนเธอร์แลนด์เนี่ยอย่างของทีมอาแจ็กซ์นะครับของซิเย็คเนี่ย ก็ ของอากิมซิเย็คเนี่ยก็ปิดจบฤดูกาลไปแล้วนะครับ พี่เบียร์ไม่แน่ใจว่าตอนนี้ในรอบสิบหกทีมนะครับมีทีมไหนเหลือของลีกไหนบ้างโอเคเดี๋ยวขอเรื่องนี้ทำเป็นการบ้านนะครับแล้วพี่เบียร์จะมาพูดอีกครั้งหนึ่งว่ายูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมีโอกาสจะกลับมาเตะอีกแค่ไหนนะครับซึ่งคิดว่าน่าจะเป็นไปได้ยากมากๆเพราะว่าโดยปกติเนี่ย การที่ฟุตบอลตอนนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเยอรมันเนี่ยที่จะกลับมาเตะในวันพรุ่งนี้แล้วนะ ถ่ายทอดสดทาง พี พี ที วี เอช ดี นะครับ สองทุ่มครึ่งพรุ่งนี้ ก็โดนควบคุมมากเลย แล้วก็ทางพรีเมียร์ลีกอังกฤษเนี่ย ทางรัฐบาลก็รอให้ทางพรีเมียร์ลีกประชุมน่าจะประชุมกันวันนี้มะรืนนี้อ่ะพรุ่งนี้มะรืนนี้นะครับ แล้วก็จะต้องส่ง แผนการแข่งนะครับ จะต้องส่งรายละเอียดที่จะควบคุมไวรัสอะไรต่างๆเนี่ย ว่าจะมีนักเตะมีเจ้าหน้าที่ทีมมีโค้ชอะไรเข้าสนามมากน้อยแค่ไหนนะครับ แล้วรัฐบาลจะตัดสินใจอีกทีหนึ่งว่าจะให้เตะไหมนะครับ นี่ขนาดแค่ให้เตะในประเทศยังยากนะครับสำหรับยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเนี่ยมันต้องเตะข้ามประเทศอ่ะต้องมีการเดินทางต้องมีอะไรอย่างเงี้ยคิดว่าน่าจะเป็นไปได้ยากมากสำหรับยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับแต่เดี๋ยวพี่เบียร์ทำการบ้านว่ารอบ สิบหก ทีมเนี่ยยังเหลือทีมจากลีกไหนบ้างนะครับ แล้วก็ ลีกไหนที่เหลือและยังมีการแข่งขันอยู่นะครับ ที่หลักๆเลยเนี่ยก็คงจะต้องเป็นพรีเมียร์ลีกอังกฤษก่อนนะพี่เบียร์คิดว่าต้องดูทางพรีเมียร์ลีกอังกฤษว่าจะสามารถกลับมาแข่งขันต่อได้ไหม ถ้าพรีเมียร์ลีกกลับมาได้นะครับ ก็จะมีลีกใหญ่ๆ ยักษ์ใหญ่อย่างอังกฤษเยอรมันสเปนแล้วก็อิตาลีกลับมาได้ อันนี้ยูฟ่าอาจจะต้องกลับมาคิดนิดนึง แต่ข้อสำคัญเลยถ้าพรีเมียร์ลีกไม่สามารถกลับมาเตะได้นะครับ โดยเพราะว่าสถานการณ์โควิดในอังกฤษเนี่ยก็ยังไม่ค่อยดีนะครับ ไม่เหมือนเยอรมันที่เขาจะเตะพรุ่งนี้แล้ว เพราะว่าสถานการณ์เนี่ยในเยอรมันค่อนข้างควบคุมได้มากกว่า แต่ในอังกฤษเนี่ยมีผู้เสียชีวิตทะลุ สามหมื่นสามพัน คนไปแล้ว แล้วก็ผู้ติดเชื้อ สองแสนสามหมื่น กว่านะ ยังเป็นไปได้ยากมากครับ ถ้าถามความคิดเห็นพี่ ณ ตอนนี้สถานการณ์ตอนนี้คิดว่ายูฟ่าแชมเปี้ยนลีกไม่น่าจะกลับมาเตะได้ น่าจะยกเลิกครับ ฟุตบอลถ้วย ฟุตบอลอะไรในประเทศต่างๆเนี่ยก็แทบจะยกเลิกกันหมด มีแต่รายการพรีเมียร์ลีกจริงๆ ล้วนๆ เพียวๆ เลยที่เขาพยายามจะกลับมาจัดการเตะให้ได้นะครับ เพราะว่าพรีเมียร์ลีกเนี่ยคือลีกที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ โดยมูลค่าการตลาดลิขสิทธิ์ แล้วก็ข้อสัญญาอะไรต่างๆนะครับ ถ้าแข่งไม่จบตัดจบตัดอะไรเนี่ย มันจะมีผลต่อ พรีเมียร์ลีกอังกฤษแล้วก็สมาคมฟุตบอลอังกฤษมากๆเลยนะครับ เพราะนั้นเขาถึงพยายามที่จะกลับมาจัดการแข่งขันให้จบให้ได้ แต่ว่าต้องยอมรับว่าอิตาลีสถานการณ์ไวรัสเนี่ยดีขึ้นแล้วนะครับ ในสเปนก็ไม่เยอะเท่าไหร่สเปนกับเยอรมันนะครับ แต่ทางอังกฤษต้องยอมรับว่ามันสถานการณ์มันยังไม่ได้ดีขึ้นนะครับ ตอนนี้ต้องรอที่แผนการจัดการแข่งขันของพรีเมียร์ลีกอย่างเดียวเลยว่าจะสามารถจัดการแข่งขันได้ไหมครับ โอเค แต่พี่เบียร์จะขอทำการบ้านนะครับ ขอบคุณที่คอมเมนต์ ขอบคุณที่สอบถามเข้ามา แล้วพี่ก็จะทำการบ้านเกี่ยวกับยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับ จะติดตามข่าวและเอามาฝากกันในวันจันทร์หน้า ส่วนในสุดสัปดาห์นี้วันเสาร์อาทิตย์ อ่าก็อาจจะเจอกับรายการข่าวเชลซีกับพี่เบียร์ special นะครับ อาจจะไม่ได้มาตอนค่ำไม่ได้มาตอนสามทุ่ม แต่จะมาเวลาไหน แล้วก็จะมาคุยเรื่องอะไรนะครับ ก็ฝากน้องๆติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณมากเลย โอเค น้องดอนบอกว่ามาช้าครับเดี๋ยววันหลังจะมาไวๆขอบคุณมากครับโดยปกติเนี่ยพี่จะ อัปเดตข่าวทุกคืนวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลาประมาณสามทุ่มนะครับวันนี้พี่ก็มาช้าเหมือนกันนะครับ น้องมาร์คบอกว่าคิดเหมือนกันเลยว่าไม่น่าจะกลับมาเตะได้นะครับ น้องดอนบอกว่าเบื่อเชลซีก็ต้องมีแต่ข่าวข่าวข่าวมาหลายปีหลังไม่มีแล้วนะข่าวทำงานช้าโอเคสำหรับ เมื่อสองตลาดที่ผ่านมาพี่ก็คิดว่ามีแต่ข่าวแล้วก็ช้าจริงๆนะครับแต่ว่าจากการสัมภาษณ์แฟรงค์แลมพาร์ดหลังจากที่จบเปิดตลาดช่วงมกราคมที่ผ่านมาเนี่ย พี่ก็ค่อนข้างเห็น ความมุ่งมั่นของแฟรงค์แลมพาร์ดที่อยากจะได้ตัวนักเตะที่จะใช้ได้อย่างคุ้มค่าในระยะยาวจริงๆนะครับแล้วก็ ดูทางสโมสรนะครับไม่ว่าจะเป็นทางมาริน่าเองหรือว่าเป็นเสี่ยหมีอบราโมวิชเนี่ยก็ดูให้การสนับสนุนแฟรงค์แลมพาร์ดดีนะครับเพราะนั้นคิดว่าเชลซีเนี่ยไม่น่าจะมีปัญหาเรื่องเงินและไม่น่าจะมีปัญหาในเรื่องการติดต่อทาบทามนักเตะถ้าแฟรงค์แลมพาร์ดสนใจจริงๆนะครับแต่ว่าน่าจะเป็นเรื่องของช่วงเวลามากกว่านะครับช่วงเวลาเมื่อช่วงต้นฤดูกาลเนี่ยเราก็โดนแบนแล้วพอช่วงเปิดตลาดมกราเนี่ยเราก็รู้ข่าวช้ามากๆเกือบจะเปิดตลาดแล้วนะครับปลายปีเมื่อเดือนธันวาที่ผ่านมาเนี่ยก็ หลายๆทีมหลายๆคนที่เราสนใจนะครับการซื้อตัวกลางฤดูกาลต้องบอกว่ามันเป็นเรื่องยากนะเราอยากได้ตัวที่เขากำลังอยู่ในทีมที่ลุ้นแชมป์อย่างเงี้ยอย่างเบนชีเวลของเลสเตอร์อย่างเงี้ย ลุ้นแชมป์เลยนะหรืออยู่อันดับสองอันดับสามเนี่ย แล้วก็อีกหลายๆคนจาดอนซันโชอย่างเงี้ยคือมันเป็นตัวอนาคตของทีมทั้งนั้นซึ่งพี่เบียร์คิดว่าเชลซีเนี่ยสามารถซื้อได้แต่ไม่ใช่ช่วงกลางฤดูกาลนะครับ โอเคเพราะนั้นช่วงนี้เขาทาง ยูฟ่าเขาห้ามซื้อขายนักเตะกันนะครับเพราะว่าอยากจะให้ แต่ละลีกเนี่ยเตะให้จบแล้วก็หมดช่วงปิดฤดูกาลนี้เรียบร้อยก่อนแล้วค่อยมีการทำการโยกย้ายทีมเพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็จะมีแต่ข่าวว่าสนใจคนนู้นสนใจคนนี้แต่ยังไม่มีการเซ็นสัญญาเพิ่มเติมแน่นอน ยังไงก็อย่าเพิ่งเบื่อนะครับแล้วก็พี่เบียร์ก็เป็นนักข่าวมือใหม่มีอะไรก็ฝากคอมเมนต์แนะนำหรือว่าสอบถามได้อยากให้ทำเรื่องอะไรเป็นพิเศษก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้นะครับ โอเควันนี้ก็มาคุยกันประมาณนี้ดึกแล้วนะครับขอให้น้องๆแฟนบอลเชลซีทุกคนนอนหลับฝันดีแล้วพบกันใหม่กับข่าวเชลซีกับพี่เบียร์ทุกคืนวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับสำหรับวันนี้พี่เบียร์ก็ขอลาไปก่อนนะนอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์นะครับน้องๆทุกคนบ๊ายบายสวัสดีครับ เย่เย่เย่ เสียงดีเสียงชัดเสียงแจ๋ววันนี้ แจ่มเลย แต่ตอนนี้ กดปิดไม่ได้นะจ๊ะ <laughs> กดปิดไม่ได้